แพรวพราวแสงทองค่ะโพสต์จาก Facebook ส่วนตัวค่ะ พัฒนันทศรักษาค่ะ แล้วก็มีการตั้งคำถามกับแฟนคลับค่ะพี่น้องบอกว่า ทำไมถึงยังรักและติดตามแพรวพราวอยากอ่านเม้นครับ พอแม่แพรวตั้งคำถามกับแฟนคลับค่ะ แป๊บเดียวค่ะพี่น้องค่ะแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์แบบว่าถล่มทลายเลยค่ะพันกว่าคอมเมนต์ค่ะในเพียงเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงค่ะพันกว่าคอมเมนต์นะคะกับคำถามที่ว่าทำไมถึงยังรักแพรวพราวแล้วก็ยังติดตามอยู่ค่ะ บ้างก็บอกว่าค่ะ การที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนคนหนึ่งแล้วเหนื่อยเราก็กลับมาเป็นตัวของเราเองเหมือนแพรวพราวไงจ๊ะ ไม่เคยฟังหมอลำที่ได้มารู้จักแพรวพราวและได้ติดตามผ่านจอมือถือมา 4-5 ปีแล้วคิดว่าไม่พลาดสักคลิปแม้กระทั่งกลุ่มปิดก็ติดตามตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 207 ไม่เคยพลาด รวมทั้งขึ้นไปเวทีอื่นสนับสนุนสินค้าทุกตัวมันรักและผูกพันแบบไม่รู้ตัวรักครอบครัวพ่อแม่นาริตะโตเกียวแต่ตอนนี้ยิ่งรักและสงสารมากๆทึ่งในตัวแพรวๆว่าทำไมจิตใจเข้มแข็งมากเรารู้ว่าข้างในใจคงทุกข์ใจมากเลิกไม่อ่านคอมเมนต์ไม่เข้าต่อเพราะเราพลอยเครียดไปด้วยอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์จากทางด้านแฟนคลับเนาะ รักในการเป็นผู้นำและรักในการที่เป็นแม่รักในการที่เป็นครอบครัวและรักในการที่เธอเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง เพราะตั้งแต่รู้จักหมอลำซิ่งก็มีหมอลำแพรวๆนี่แหละจ้ะที่รู้จักเป็นคนแรก รักนะคะหญิงแกร่งรักและศรัทธาในตัวบอสเสมอติดตามมานานแล้วตั้งแต่สมัยลำกับไอเดนและชอบน้ำเสียงในการร้องการลำและใดๆ คือยอมใจเจ้าคักกับหลายๆเรื่องเก่งแกร่งย่อมใจอีหลีค่ะถ้าเป็นข่อยคงระเบิดน่าละสรุปคือฮักเว้าแบบบ้านๆกับมักเจ้าเด้อและชอบความสวยและเก่งค่ะ รู้จักและนับถือมาแต่สมัยหนูเป็นหางเครื่องจนได้เรียนล่ำพี่แพรวเป็นคนให้โอกาสตอนนั้นล่ำแพนเปิดตัวพี่แพรวก็ให้หนูเอาไปร้องน้ำใดพี่แพรวมีชื่อเสียงมาแต่ใดและฮักในตัวพี่แพรวแบบนี้แต่ก่อนมีแผ่นซีดีกับเบิงหลายคักพี่แพรวเป็นคนเก่งและสู่แห้ง รักในความจริงใจและเอื้อเฟื้อกับทุกคนรอบข้างไม่เคยถือตัวเป็นกันเองมาก ตั้งแต่เป็นตัวแทนขายสินค้ากับบอสบอสแพรวไม่เคยทำให้ตัวแทนผิดหวังไม่เคยทำให้ตัวแทนขาดทุนบอสจะคิดเผื่อทุกคนเสมอ ติดตามมาตลอดชอบในความแมนแมน ชื่นชมการมีสติทุกครั้งที่มีปัญหาไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่มากๆ อุ้มท้องขึ้นเวทีคือที่สุด เพราะรู้ว่ามันเหนื่อยมาก แต่เธอก็ทำ ที่ผ่านมาเห็นความเข้มแข็งของผู้หญิงคนนี้ ซึ่งบางทีผู้หญิงอย่างเราๆอาจจะขาดสติไปแล้ว เห็นความนิ่ง มีความเป็นผู้นำสูง รักความเป็นกันเองกับ FC และลูกน้องในวง เป็นหมอลำที่ลำได้สุดเสียง ฟ้อนได้สุดแขน สุดยอดแล้วผู้หญิงคนนี้ สวยหุ่นดี สู้ต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเป็นกำลังใจให้ และจงเป็นแสงทองในใจทุกคนตลอดไป โอ้โห พี่น้องค่ะคอมเมนต์นี่ดีจังเลยค่ะ ชอบคนเก่งถึงจะมีเรื่องก็ไม่โพสต์พาดพิง โพสต์แต่3คนแม่ลูก ชื่นชมค่ะแบบนี้ดีแล้ว ใครจะทำอะไรก็ปล่อยเขาไป ชอบในความที่เป็นแม่แพรว ชอบในการแสดง ทำการแสดงออกมาได้เต็มที่ รักในความเป็นแม่ ทนสู้กัดฟันตั้งแต่ลูกอยู่ในท้อง แต่ก็ไม่เคยถอย พยายามพาลูกน้องในวงเดินไปข้างหน้า ชอบให้โอกาสคน โดยที่ไม่มีการเสแสร้งชอบตรงนี้ค่ะ และชอบมานานแล้วด้วย อ่ะ มาอีกจากหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มแรกชอบเพลงเพราะฟังจาก YouTube หมาแลกคุ มาติดตามเพจชอบความสดใสรักและชื่นชมตอนท้อง แล้วยังทำงานไม่มีขาดตกบกพร่อง เริ่มรักมากตอนแม่เทพป่วย รักและสงสารจับใจวันที่แม่เทพจากไป รักมากๆขึ้นเมื่อมีนาริตะจนได้เจอตัวจริง ได้พูดคุย ได้ใกล้ชิดรู้จักมากขึ้น เธอคือผู้หญิงธรรมดาที่ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว และทีมงาน เธอคือคนที่จริงใจตรงๆแมนๆ สรุปก็รักคำเดียวแม่แพรวนาริตะโตเกียวทั้งใจ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะคะ จากที่แม่แพรวได้โพสต์นะคะ ผ่าน Facebook พัฒนันทศรักษาหรือ Facebook ของแม่แพรวพราวแสงทองนั่นเอง แม่แพรวก็ได้โพสต์นี่แหละพี่น้องคะบอกว่าเป็นอย่างนะคะทำไมถึงยังรักและก็ติดตามแม่แพรวพราวอยู่ อยากอ่านคอมเมนต์แฟนคลับก็มาถล่มคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าแม่แพรวพราวหรือแพรวพราวแสงทองนี่ เป็นผู้หญิงแกร่งแล้วก็เป็นไอดอลของใครหลายๆคนค่ะ ที่ยกให้แพรวพราวแสงทองนี่เป็นไอดอลเลยค่ะ ในการสู้ชีวิตในการอดทนนะคะ ความเป็นแม่นะคะ แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างยกให้เธอเป็นไอดอลจนได้ติดตามแล้วก็มาผูกพันจนเป็นแฟนคลับนะคะเหนียวแน่นจนมาถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าแม่แพรวจะเกิดปัญหาอะไรเจออะไรหรือว่าเจอดราม่าเรื่องอะไร แฟนคลับก็ยังอยู่เคียงข้างเสมอ เพราะว่ารู้แก่ใจว่าแพรวพราวแสงทองเป็นคนอย่างไรนั่นเองค่ะ จากการอ่านคอมเมนต์ก็คือทุกคนให้กำลังใจแม่แพรวเยอะมากจริงๆค่ะ คอมเมนต์เยอะมากๆค่ะ เกือบ 2,000 คอมเมนต์ค่ะ อ่านอย่างไรอ่านวันนี้ก็อ่านไม่หมดค่ะ อันนี้เป็นนะคะ ข้อความจาก Facebook ของคุณแม่แพรวพราวนะคะ พัฒนันทศรักษาที่ได้ตั้งคำถามกับแฟนคลับว่าทำไมถึงยังรักและติดตามแพรวพราวอยากอ่านเม้นต์ว่าอย่างนั้นค่ะ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนค่ะสุดท้ายแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่แพรวพราวแสงทองนะคะ แล้วก็ทีมงานของแพรวพราวแสงทองนะคะ พัฒนาผลงานนะคะ สู้ต่อไปนะคะส่วนแฟนคลับแฟนเพลงก็ติดตามแม่แพรวได้ในทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะคะ ของแม่แพรวพราวเองนะคะ พัฒนันทศรักษานะคะ หรือทางเพจ Facebook ของทีมงานแพรวพราวแสงทองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ทางด้านผู้จัดการพี่นิลุยนะคะ หรือทางด้านพี่ต้อมน้อยนะคะ แล้วก็ศิลปินท่านอื่นๆค่ะติดตามผลงานกันได้ค่ะ มีการอัปเดตกันอยู่ตลอดนะคะถ้าชื่นชอบนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ลูกทุ่งหมอลำโซเชียลด้วยสำหรับวันนี้ ลูกทุ่งหมอลำโซเชียลขอลาไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ